รีวิวอาหารมื้อนี้นะคะ ชิมรสชาติแล้วถูกใจมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นไก่ย่าง
ใช่
หรือว่าส้มตำปลาร้า อันนี้ไก่ย่างนะคะ รสชาติคนไทยเลยแหละ หวานๆหอมๆอืม
รสชาติคนไหนแสดงว่าเป็นเป็นคนต่างด้าวเหรอคะ
ใช่ อันนี้ก็เป็นไส้ย่างนะคะ ก็จะเป็นไส้ตันเนาะ นัวๆ นุ่มๆ นุ่มลิ้น รสชาติกลมกล่อม ตำป่านี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะ สาวกคนไทยนี่ขาดไม่ได้เลย เมนูจานโปรดเลยทีเดียว
นะอาลี
เอาถัดมาอันนี้จะเป็นหมูอะไรนะ หมูย่าง คอหมูย่างเนาะ หวานๆ มันๆ ติดลิ้น นุ่มๆ นุ่มลิ้นนะคะ อาหารรสชาติคนไทยทั้งนั้นเลย อันนี้ลาบลาบเหนือเนาะ
โดนใจมาก
อ่า มีตรงมีตับด้วยก็จะเป็นรสชาติของอีสาน
มันหิว
อันนี้ก็จะเป็นผักกับแกล้ม ขนาดผักของเขาแตงกงแตงกวายังกรอบๆเลย อันนี้ก็จะเป็นหมี่ลวกเนาะ
ไม่ไม่เอาลีไปก่อนเลย
อ่า หมี่กรอบก็จะนุ่มๆนะคะ นุ่มลิ้นเหมือนกันนะคะ กินกับส้มตำนี่เข้ากันเลย อันนี้สาวกไข่พัด <laughs> อ้าวโซยกันเลยค่ะ จบการรีวิวอาหารเพียงเท่านี้นะคะ อย่าน้ำลายไหลตามนะ ไม่ไหวแล้วขอกินก่อนค่ะ บ๊ายบาย